สวัสดีครับพบกับเชฟ ToyTrick นะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะมีเป็น Gundam Aerial นะครับเป็นงานจีนกับงานแท้มาเทียบให้ดูนะครับตัวนี้เป็นงานแท้นะครับทางฝั่งนี้เป็นกล่องงานแท้หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะครับส่วนงานจีนคือกล่องทางนี้นะครับก็ดูกันเอาเองนะฮะกล่องงานจีนเนี่ยนะครับผมได้มา สองร้อยห้าสิบนะครับได้มาจากร้านเฮียฮอตนะครับที่ร้านแกอยู่เมกาพลาซ่าชั้นสองนะครับถ้าเกิดจอดรถอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับเดินเดินมาจากอาคารจอดรถเนี่ยนะครับชั้นสองนะครับเดินเข้ามาเนี่ยเข้าเมกาพลาซ่าเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปนิดนึงนะครับร้านแกจะอยู่ติดติดกับร้านแม็กนะครับก็จะมีเป็นพวกกันดั้มจีนเยอะแยะเลยแกเป็นคนที่เป็นร้านที่อยู่ในวงการมานานนะครับใครที่เคยเดินสะพานเหล็กสมัยสะพานเหล็กอ่ะร้านแกคือแบบ คือต้องเดินผ่านร้านแกนะครับเพราะว่าร้านแกงานจีนเยอะมากนะครับผมก็เก่าแก่เลยผมไปเห็นร้านแกตั้งแต่ไปเดินร้านแกตั้งแต่สมัยหัวเกรียนๆอ่ะนะครับแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้เก็บกันดั้มนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นงานแท้นะครับลองเทียบกล่องกันดูนะครับจุดที่แตกต่างนะครับจะเห็นได้ว่าทางฝั่งนี้นะครับเขียน Gundam Aerial นะครับอีกฝั่งหนึ่งนี่น่าเขียน Fighter Aerial นะครับแล้วก็จะมีเบอร์ศูนย์สามด้วยนะครับแสดงว่าอีกสองเบอร์ก่อนหน้านี้อาจจะต้องมีหรือเปล่ามีหรือยังอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้เขียนศูนย์สามนะครับแล้วก็ตรงนี้เขียน High Grade ใช่ไหมนะครับเป็น HG แต่ว่าอันนี้เขียนหนึ่งต่อ หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ scale model นะครับจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับสีกล่องสีกล่องเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าทั้งกล่องทางงานแท้เนี่ยกล่องเขาจะสีสวยกว่านะครับแต่ว่าอันนี้จะติดอมฟ้าหมดเลยทั้งลูกนะฮะนี่แล้วก็ความหนา ความกว้างของกล่องนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับปิดกันมิดนะครับแต่ว่าความหนาของกล่องจะต่างกันอยู่กล่องของงานจีนจะหนากว่านะครับนี่นะฮะแล้วก็ด้านข้างของงานจีนจะมีรูปแค่นี้เองแต่ของงานแท้เนี่ยจะมีเป็นรายละเอียดด้วยนะครับดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับก็ใช้รูปนะครับใช้รูปเป็น character เดียวกันนะครับท่าเดียวกันแต่ว่าจะเป็นการวางนะครับการวางรูปแบบคนละแบบกันนะครับนี่งานจีนจะโล่งๆกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของกล่องนะครับกล่องของงานจีนนะครับนี่ติดสติ๊กไอ้ติดอะไรอะสกอตเทปมาสี่ด้านเลยนะครับ safe สุดๆไปเลยนะครับแต่ว่าของงานแท้ไม่ safe เลยเลยอ่ะไม่มีไอ้สกอตเทปเลยคือชุ่ยมากนะครับถือว่าคุณภาพสู้งานจีนไม่ได้นะครับในส่วนของการ <laughs> ในส่วนของการ safety อันนี้โคตรปั่นเลยเปิดกล่องมานะครับอันนี้คือฝั่งงานแท้นะครับอันนี้คือฝั่งงานจีนงานจีนเนี่ยรู้สึกว่าจะชนะแล้วในเรื่องของของแถมนะครับเพราะว่ามีเป็น action base มาให้ด้วยนะครับหนึ่ง หนึ่งแผงนะครับของงานแท้เนี่ยเท่าที่จำได้นะครับแล้วก็ดูจากตรงนี้นะครับคือไม่มีนะไม่มี action base นะครับงานจีนชนะแล้วหนึ่งอย่างนะครับเพราะว่ามี action base มาให้แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะผมจะวางแยกอย่างนี้เดี๋ยวมันจะปนกัน อ่าดูในส่วนของคู่มือนะครับคู่มืองานจีนเป็นแบบนี้ งานแท้คืองานแท้เอาตรงๆอ่ะงานแท้สวยกว่าอยู่แล้วนะครับมันจะมีอะไรรูปแบบอะไรที่มันครบกว่านะครับงานจีนมันจะโล่งๆเลยนะครับฝั่งนี้คืองานจีนนะฮะแล้วก็เนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษผมว่าไล่ๆกันนะ เนื้อกระดาษผมว่ามันสูสีกันนะครับแล้วก็ข้อมูลข้างใน แต่ข้อมูลข้างในเนี่ยงานแท้ดูดูสีไอดูดีกว่านะครับดูดีน่าน่าอ่านมากกว่ามันมีสีมีสีสันอะไรด้วยนะครับข้อมูลเนี่ยจริงๆคงจะเหมือนกันนะผมไม่ได้เทียบเดี๋ยวก่อนนะมัน head กับ head เออจริงๆข้อมูล ของคู่มือเนี่ยเหมือนกันนะครับ แทบจะเหมือนกันเลยแต่ว่าของงานแท้เนี่ยจะเป็นภาพสีนะครับจะมีภาพสีปนมาด้วยแต่ว่างานจีนเนี่ยจะเป็นขาวดำ นี่นะครับแล้วก็งานจีนจะเพิ่มในส่วนของวิธีการประกอบไอ้นี่มานะครับประกอบเบสมานะครับแล้วก็ อืม ฝั่งนี้ ก็แทบจะก๊อปกันมาเลยนะครับด้านหลังนี้แทบจะก๊อปกันมาเลยแต่ว่าคู่มือของงานจีนเนี่ยจะเล่มเล็กกว่า นะครับแล้วก็นอกนั้นจะก๊อปกันมาเลยนะครับ Color Guide ข้อมูล Color Guide อะไรพวกนี้ นะฮะเหมือนกันเลยนะครับในส่วนของคู่มือไม่ไม่แตกต่างกันเยอะนะครับดูแผงนี้นะครับเป็นแผงของฐานนะครับที่งานจีนแถมมานะครับก็จะเห็นเป็นเนื้อพลาสติกนะครับไม่ค่อยโอเคนะฮะแต่ว่าก็คือตัวฐานนะครับตั้งได้แต่ว่ามันอาจจะไม่สวยนะครับในกรณีที่เราถ่ายรูปเล่นหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเวลามันสะท้อนไฟเนี่ยจะเห็นว่าเป็นคลื่นเป็นอะไรเต็มเลยและรอยเยอะมากนะครับอันนี้คือในส่วนของฐานนะครับแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะครับเนื้อสติกเกอร์ค่อนข้าง ค่อนข้างไม่ดีนะครับค่อนข้างจะบาง แล้วก็ดูเหมือนยับง่ายยุ่ยง่ายนะครับคุณภาพของสติกเกอร์เนี่ยต่างจากงานแท้เลยอันนี้สติกเกอร์งานแท้จับดูแล้วดูมีความมีความเรียบร้อยมีความแข็งแรงมากกว่านะครับอันนี้คือบางๆแล้วรู้สึกว่าผมว่ามันไม่ค่อยโอเคอธิบายไม่ถูกผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แต่ว่าสติกเกอร์ห่วยกว่าแน่นอนนะครับในส่วนของงานจีนนะฮะนี่นะครับมันคือมันเหมือนกระดาษมันยับง่ายอะนะครับอันนี้คืองานงานแท้นะครับอันนี้สติกเกอร์ดู part นี้นะครับฝั่งนี้คืองานแท้นะครับจะเขียนหนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ high grade นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นงานจีนจะโล่งๆหน่อยนะครับเขียนแค่ศูนย์สามนะครับเอ่อผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยฝั่งนี้สีสวยกว่าแค่นั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของ detail ตัวงานเนี่ยนะครับผมว่ามันพอจะพอจะสู้กันได้นะในส่วนของตัวงานด้านหน้านะครับไม่ได้ไม่ได้มีความแย่มากนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ อันนี้ด้านหลังจะเห็นเป็นตัวแบบเป็น detail หน่อยมันจะเป็นลายๆหน่อยแต่ว่าอันนี้คือดูเรียบร้อยกว่าในส่วนของงานแท้อันนี้เรื่องเล็กนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังของตัวชิ้นงานอยู่แล้วแทบจะไม่เห็น นะฮะในส่วนของ detail ตรงนี้ดีก็ผมว่าถือว่าโอเคนะครับอันเนี้ยสองอันเนี้ยนะครับผมว่าพอๆกันในส่วนของคุณภาพดูแผงนี้นะครับเป็นดาบนะครับแล้วก็จะเป็น part effect นะครับเอ่อเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเหมือนงานจีนเนี่ยจะเข้มกว่านิดๆในส่วนของสีนะครับแล้วก็ความขุ่นนะครับความขุ่นของเนื้อเนี่ยความขุ่นเนี่ยงานจีนจะขุ่นกว่านิดนึงนะครับจะมีความขุ่นกว่าแล้วก็ความเรียบร้อยของตัว detail งานเนี่ยนะครับตรงนี้ชิ้นนี้จะเห็นได้ชัดไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าอันนี้เนื้อขุ่นนะครับแล้วก็จะมีเป็น detail ที่มันไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือจะเนียนทั้งแผ่นเลยนะฮะแต่ว่าในส่วนชิ้นดาบเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเห็น ความแตกต่างของคุณภาพเท่าไหร่นั้นในส่วนดาบนะครับแต่ว่าในส่วนของไอชิ้น part เนี่ยนะครับมันจะเห็นได้ชัดแต่ว่าในกล้องเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผมจะถ่ายให้เห็นชัดได้ไหมนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแผง บี สอง นะครับงานแท้กับงานจีนนะครับจะใช้รหัสแผงเบอร์เดียวกันนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยผมสังเกตเห็นได้ว่างานจีนเนี่ยจะมีขี้พลาสติกนะครับตามขอบ detail ชิ้นงานต่างๆนะครับขี้พลาสติกจะเยอะกว่างานแท้งานแท้เนี่ยไม่มีเลยขี้พลาสติกแล้วก็ในส่วนของ detail ความคมอ่ะให้ดูบนเป็นพวกขี้พลาสติกก่อนอันนี้ก็คือเห็นเลยนะครับว่าเป็นห้อยออกมาเลยแล้วก็ detail ตรงไหนอ่ะ เอ่อตรงนี้นะครับเป็นขี้พลาสติกออกมานะครับแบบนี้เป็นพลาสติกส่วนเกินอ่ะนะครับเป็นพลาสติกส่วนเกินออกมาคือถ้าสังเกตไล่ทีละจุดเนี่ยน่าจะเห็นนะครับแล้วก็สีของตัวแผงเนี่ยนะครับทางนี้จะสว่างกว่านิดนึงเป็นขาวที่สว่างกว่าแล้วก็ detail ความคมเนี่ยผมเช็คตรงตรงนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของงานแท้นะครับดูความคมอันนี้คืองานแท้นะ นะครับถ้ามันคมถ้ามันร่องมันชัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันความคมมันไม่เท่าเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะตื้นๆหน่อยมันจะไม่เห็นแสงเงานะครับในร่อง จะไม่เห็นเงาในร่องนะครับมันไม่มีความคมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้างานที่มันมีความคมร่องลึกๆเนี่ยนะครับมันจะเห็นเงาตามขอบเห็นไหมอันนี้คือชัดกว่าเยอะนะครับความคมนะฮะความคมของ detail นะครับแล้วก็สีจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับในส่วนของแผง บี สอง นะครับอันนี้เป็นแผงตัว A นะครับถ้าในกล้องผมเอ่อมันสามารถเก็บรายละเอียดได้เนี่ยแผงตัว A เนี่ยสีเหลืองจะสวยกว่านะครับสีของงานจีนเนี่ยสีมันจะมืดๆตุ่นๆกว่าในส่วนของสีเหลืองนะครับแล้วก็ในส่วนของสีน้ำเงินก็นิดนึงนะครับจะตุ่นๆกว่าแล้วก็จุดที่มีปัญหาที่เห็นได้ชัดเลยคือในส่วนของแผงใสนะครับแผงใสสีดำอันนี้เดี๋ยวรอกล้องโฟกัสนิดนึงนะครับสีดำไอแผงใสนะครับของงานจีนจะขุ่นมากนะครับเนื้อจะขุ่นอันบนเนี่ยเนื้อขุ่นและผิวไม่ไม่สวยของงานแท้เนี่ยจะใสเลยเห็นไหมอันนี้อันนี้คืองานแท้นะ เนี่ยอันนี้คืองานจีนจะขุ่นและผิวไม่เรียบนะครับผิวจะเป็นคลื่นๆเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็นี่นะฮะ อันนี้ detail งานจีนสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับในส่วนของแผงนี้นะฮะ อันนี้เป็นแผงตัว C นะครับความคมเนี่ยสู้งานแท้ไม่ได้เลยนะครับงานแท้คมกว่านะครับแล้วก็คุณภาพพลาสติกดีกว่าแล้วก็ผิวพลาสติกเนี่ยในแต่ละจุดนะครับงานแท้เรียบเนียนกว่านะครับของงานจีนเนี่ยมันจะมีเป็นคลื่นนะครับที่ผิวเนี่ยนะครับก็ผมก็พยายามถ่ายให้ดูนะถ้าเกิดมันจะสะท้อนแสงเนี่ยนะครับมันจะเห็นเนื้อผิวเลยที่ว่ามันทำมาไม่ค่อยเรียบนะครับก็ในส่วนแผงนี้ก็สู้งานแท้ไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแผงตัวดีนะครับน่าจะเป็นชิ้นส่วนลูกตานะครับความคมนะฮะทางฝั่งนี้นะครับสู้ฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งนี้คมกว่านะครับ นี่ผิวก็ดีกว่านะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับยังไม่น่าจะประกอบทันนะครับผมก็มาถ่ายให้ดูก่อนนะครับว่างานแท้กับงานจีนนะครับคุณภาพมันต่างกันประมาณนี้นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสนะคืออยากจะประกอบขำๆหรือว่าเด็กๆที่เงินไม่เยอะนะครับหรือว่าหาซื้อตัวงานแท้ไม่ได้เลยนะฮะก็ซื้อเป็นงานจีนก็ได้นะครับก็อย่างที่บอกมีขายที่เมกาพลาซ่านะครับหรือว่าสั่ง Shopee ก็น่าจะมีนะครับเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่หาไม่ได้หรือว่า งบไม่ถึงนะครับ คือต้องเข้าใจเด็กๆเนี่ยบางทีซื้อของราคา สี่ห้าร้อย ก็เกินเงินเกินงบของเขานะครับ อย่างคนทำงานแล้วอย่างผมอะไรพวกนี้นะครับ คือซื้อ สี่ห้าร้อย ผมว่ามันพอได้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาคุณภาพจริงๆเนี่ยยังไงงานแท้ก็ดีกว่างานจีนแน่นอนนะครับ เท่าที่จับดูก็ยังไม่ต้องประกอบผมก็เห็นแล้วว่ามันมีความต่างกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ใครซีเรียสก็ไปแท้เลย หรือว่าใครอยากประกอบขำๆหรือเอาไปโมเอาชิ้นส่วนไปใส่งานแท้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าใส่ได้หรือเปล่า ก็ซื้องานจีนไปใส่ก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ